มีทั้งจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนมีทั้งแบบล็อกเป้าล็อกกำไรไว้ด้วย
วันนี้เรียนเสร็จก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วที่ตีกราฟเป็นใช้เครื่องมือได้แล้ว
ติดตามมาด้วยความสงสัยครับหลายๆเพจเนี่ยเขาบอกให้ buy แต่อาจารย์ก็จะมีเตือนตลอดก็เก็บความสงสัยมาถึงวันนี้แหละครับก็คลายความสงสัยไป
คือเราแค่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทฤษฎีที่น่าจะยากมากๆแต่วันนี้อาจารย์ย่อยให้เข้าใจแล้วเอ้ยมันง่ายนำไปใช้ได้แบบง่ายๆเลย simple มากๆ
ก็เป็นครั้งแรกที่มาได้สัมผัสกับ TFEX เลยเอาจริงก็คือเคยแค่ซื้อหุ้นในตลาดหุ้นไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลยวันนี้เรียนเสร็จก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแล้วที่ตีกราฟเป็นใช้เครื่องมือได้แล้วรู้สึกภูมิใจตัวเองแล้วว่าแต่ว่าก็อาจจะยังใช้ไม่เพราะว่าเราไม่เคยเจอมาก่อนอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มอีกเยอะๆเลยค่ะ
ก็เมื่อก่อนผมเองก็เทรดมาอยู่ครับแต่ว่าเราก็ค้นหาระบบอะไรเงี้ยมีแบบเทรดตามอารมณ์ไปเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ครับใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลครับแล้วก็วันนี้ผมดีใจมากๆครับที่มาได้เรียนของอาจารย์นะครับเพราะว่าของอาจารย์มีทั้งจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนแล้วก็มีทั้งแบบล็อกเป้าล็อกกำไรไว้ด้วยก็ผมจะไปฝึกฝนพยายามเอากำไรมาอวดอาจารย์ให้ดูครับ
ติดตามอาจารย์เบิร์ตมา 4-5 ปีแล้วมั้งไม่น้อยกว่านี้ละฮะแล้วก็ดูมาโดยตลอดยังไม่ได้เข้ามาเรียนจริงๆจังๆสักทีจนวันนี้จริงๆวันเกิดผมด้วยผมก็เลยเหมือนให้ของขวัญตัวเองในวันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่ดีก็เลยมาเรียนแล้วพอเรียนก็รู้สึกดีมากที่ได้ มีระบบในการเทรดสักทีจะได้รู้ว่าเส้นตรงไหนควรจะ action อะไรยังไงนะครับจากเดิมที่เราเผลอเสมอเป็นเรื่องอารมณ์แต่ณตอนนี้มีระบบเทรดนะครับตั้งใจว่าจะพัฒนาตัวนี้ต่อไปเพื่อให้เป็นของขวัญของเราจริงๆขอบคุณมากนะครับอาจารย์เบิร์ตครับ
วันนี้ตัดสินใจมาเรียนขอบคุณในระบบเทรดที่อาจารย์วางไว้ให้รู้สึกว่าเราต้องมีวินัยจริงๆถ้ามันไม่มีมันน่าจะเป็นปัญหาในระยะยาวชัดเจนค่ะ Money Management ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต่อแล้วก็อีกเรื่องนึงที่วันนี้ได้จากอาจารย์คือเราแค่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทฤษฎีที่น่าจะยากมากๆแต่วันนี้อาจารย์ย่อยให้เข้าใจแล้วเอ้ยมันง่ายแล้วก็นำไปใช้ได้แบบง่ายๆเลย simple มากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นแฟนเพจของ Scanhoon ครับอาจารย์ก็ติดตามมาจะครบปีละติดตามมาด้วยความสงสัยครับว่าหลายๆเพจเนี่ยเขาบอกให้ buy อะไรแบบนี้ครับแต่อาจารย์ก็จะมีเตือนตลอดผมก็งงว่าอาจารย์ใช้วิธีวิเคราะห์ยังไงในการแบบทำไมมีตัวเลขต้องเตือนให้เฝ้าระวังอะไรแบบนี้ครับก็เก็บความสงสัยมาจนถึงวันนี้แหละครับก็คลายความสงสัยไปได้ระดับหนึ่งแต่ก็ยังต้องไปฝึกฝนเพิ่มเติมครับจากที่อาจารย์บอกขอบคุณอาจารย์ที่ถ่ายทอดให้ในวันนี้ครับ